นึกถึงว่าชีวิตที่พ่อแม่เคยให้ นึกถึงความป่วยไข้ที่แม่เคยรักษา นึกถึงข้าวปลาที่พ่อแม่เคยป้อนนึกถึงที่นอนที่พ่อแม่เคยปู นึกถึงความรู้ที่พ่อแม่เคยส่งเสีย พอเราระลึกถึงถึงเรื่องนี้เราก็อยากจะ ทำความดีเป็นเครื่องตอบแทนท่าน แต่ก็ยังว่าแหละ บางสิ่งบางอย่างเราก็ลืมไป โบราณอาจารย์ถึงกำหนดว่าต้องมีวันปีใหม่ต้องมีวันสงกรานต์ต้องมีวันพ่อวันแม่ วันสำคัญ ถามว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้เราระลึกนึกถึง บางทีเราลืมไป อาตมาเคยอุปมา พ่อแม่เปรียบเหมือน บันไดบ้าน พอเราขึ้นทุกวันทุกวันเราเลยไม่เห็นคุณค่า แต่วันใดที่เราไม่มีบันไดเราจะรู้ว่าโอ้เราขึ้นบ้านไม่ได้ ชั้นใดก็ชั้นนั้น ผู้รู้ทั้งหลายบอกว่า ขาดพ่อเหมือนคอหัก ขาดแม่เหมือนแผลแตก ถ้าขาดทั้งพ่อทั้งแม่เหมือนขาดทั้งแผลทั้งคอคือไม่มีคนที่จะคอยคุ้มยันตัวเราเอง เพราะฉะนั้น เราต้องระลึกนึกถึงคุณของท่าน คนที่ระลึกนึกถึงคุณของพ่อแม่ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ถามว่าเพราะอะไร พระพุทธเจ้ายังเปรียบเทียบ พ่อแม่เหมือนพระอรหันต์ กรรมหนักห้าประการ พระพุทธองค์ได้เปรียบเทียบ กับ ทำร้ายพระพุทธเจ้าทำร้ายพระอรหันต์ ทำสังฆเภท อนันตริยกรรมห้าอย่างเรียกว่า ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ทำเลือดพุทธเจ้าให้ห่อแล้วก็ทำสังฆเภท เนี่ยพระพุทธเจ้ายังไปจัดในรวมในกลุ่มนั้นเลย เพราะฉะนั้นคนที่ผิดต่อพระอรหันต์ น่ากลัวมาก เขาบอกว่า เก่งกับใครเก่งได้แต่อย่าเก่งกับพ่อกับแม่ เมื่อท่านแย่พ่อแม่รับได้ นึกถึง พ่อแม่เคยป้อนข้าวป้อนน้ำใน ตอนที่เราเยาว์วัย นึกถึง สิ่งที่พ่อแม่เลี้ยงเติบใหญ่ เพราะฉะนั้นอย่า เขาเรียกว่าอย่าขึ้นเสียงมันเป็นเวรเป็นกรรม ใครเถียงพ่อเถียงแม่เนี่ยถือว่าเป็นเวรเป็นกรรม ถามว่าเพราะอะไรเพราะเราทำผิดต่อ ผู้ ผู้บริสุทธิ์ผู้ให้อย่างเดียว พูดง่ายคือผู้เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ของลูก เพราะฉะนั้นอาตมาเคยพูดเสมอบอกว่า ใครก็ตามที่ทำให้พ่อแม่โศกเศร้าเสียใจร้องห่มร้องไห้ ทำให้ท่านเดือดร้อน เรากำลังได้สร้างนรกให้กับตัวเรา แต่ใครก็ตามที่ทำให้พ่อแม่ ดีอกดีใจภาคภูมิใจหัวเราะได้คุยอวดคนอื่นได้ เรากำลังได้สร้างสวรรค์ให้กับตัวเอง ถามว่าเพราะอะไร เพราะลูกคือแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ถามว่าทำไมเราต้อง ระลึกนึกถึงบุญคุณท่าน เพราะพระคุณของพ่อแม่ มีผู้รู้ได้แต่ง เปรียบเทียบ ใบหลายประการอย่างเช่นว่า อุ้มไม่หนัก เหนื่อยไม่พักรักไม่ลวงห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิดผิดไม่แค้น ตายแทนลูกได้ นี่คือคุณสมบัติของพ่อแม่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหาที่อื่นไม่ได้นอกจากพ่อแม่ของเรา เพราะฉะนั้น วันนี้ อาตมาภาพถึงจะ แม่เสียตั้งแต่เด็กป สาม แต่อาตมาก็จำได้บางประการ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าณสมัยนั้นอาตมามีความรู้สึกว่า น่าจะอายุได้ประมาณห้าขวบ หกขวบนี่แหละ ไปจับปลามา ตามภาษาเด็กก็คือเขาเรียกอะไรจับปลามาก็มาเผา กินกับกับข้าว แต่โดยภาษาของเด็กก็ เห็น ที่ต่อต่อเติมของบ้านเขาเรียกว่าเป็นหญ้าคานะ ไอ้เราก็ ก็จุดเล่นตามภาษาเด็ก จุดแล้วไฟไหม้เลย ชาวบ้านก็วิ่งกรูมาช่วยกันดับ หลายๆคนก็นั่ง จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ว่าไฟไหม้ได้ยังไง โอ้เขามาช่วยกันดับทั้งหมู่บ้าน เอา ทุกกะละมังบ้างมาสาดน้ำตอนนั้นไม่มีรถเครื่องไม่มีรถ ดับเพลิง ก็ต้องดับด้วยไฟตามภาษาชาวบ้าน แต่อาตมามีความรู้สึกว่า มันมี มันมีมีคนหนึ่ง เขาไม่ได้สนใจเรื่อง บ้านจะไหม้เลย แต่เขาจะมา มาปลอบใจก็คือแม่อาตมา ว่า ถามว่าอาตมากินข้าวมาหรือยัง กลัวไหมเหนื่อยไหมอย่างเงี้ย เหมือนมีความรู้สึกว่าแกถ้าถ้าแกพูดนะอาตมาเดาได้ว่า ขอให้บ้านมันไหม้สัก ร้อยเรือนก็ไม่เสียดายหรอกจะสร้างใหม่ได้ แต่ลูกของแกเนี่ยแก้วตาดวงใจของแกนะ ถ้าเกิดเป็นอะไรไปนะแกคงจะรับไม่ได้ อาตมาไม่เคยได้ยิน ไม่ได้ยินเสียงแกบอกว่าไฟไหม้ยังไงมันถามว่าไฟไหม้ยังไง จุดไฟหรือเปล่ามีแต่ถามว่า กินข้าวมาหรือยัง เนี่ย แล้วก็อยู่ในอ้อมกอดอยู่ อาตมาก็เลยมามาบวชแล้วระลึกถึงว่าโอ้ เป็นอย่างนี้เองเขาจึงบอกว่า พ่อแม่เนี่ย ให้ทุกอย่างจริงๆคือไม่ได้สนใจอะไรเลย <coughs> ถ้ามีเรื่องอะไรนะ ถ้าลูกร้องเลย คือหยุดงานทั้งงาน เพราะอะไรมันสำคัญกว่า เนี่ยเรียกว่าอุ้มไม่หนักเหนื่อยไม่พัก เป็นไงโยม อาตมาก็ ยังอย่างที่บอกอะ สมัยก่อนเขาเรียกอะไรไปทำไร่ไถนาก็ปลูกเปล ให้ลูกนอน พ่อก็ทำงานสบายไป แต่แม่ก็ คอยนั่งฟังลูกว่า แล้วตกลง เครื่องบินจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือลูกจะร้อง มดกัดก็อาตมาก็ร้องอ่ะร้องแล้วก็ต้องหยุดต้องมาดูแลอาตมา เนี่ย เนี่ย คือมีความรู้สึกว่านั่นแหละคือชีวิตของแม่ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้าเปรียบเทียบเวลา รดต้นไม้นะ โยมเคยสังเกตไหม เขาไม่ได้รดที่ใบรดที่ดอกรดที่ต้นหรอก แต่เขารดที่ราก รากก็คือพ่อแม่ ใครที่รู้คุณ ก็ต้องอาศัยเครื่องทดเครื่องทดตัวนั้นก็คือความกตัญญู ถ้าไม่กตัญญูไม่สามารถดูแลพ่อดูแลแม่ได้ เนี่ยคือชีวิต นึกถึงชีวิตที่แม่เคยให้นึกถึงความป่วยนะ อุ้มไม่หนักเลยไม่พักรักไม่รวมห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิด ผิดไม่แค้นเบิกไม่คิด โยมลองนึกภาพดูนะ ตอนที่เราไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูก เคยคุยกันไหม พ่อแม่ พ่อจดไว้เราไปซื้อ แพมเพิร์สให้ลูกแหละซื้อเสื้อผ้าให้ลูกจดไว้ ไม่ต้องจดเพราะอะไร เบิกไม่ต้องคิด อะไรก็ให้หมด พ่อแม่ อย่าว่าแต่ให้เสื้อผ้าเลยแม้ชีวิตก็ให้ สมัยหนึ่งนาง ตามล่าไอ เขาตามล่าขององคุลิมาน แม่ไปเจอแล้วบอกว่า ตอนนี้ไม่มีองคุลิมานแล้วมีแต่อหิงสา ก็คือผู้ไม่เบียดเบียน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาตาม รับคำสั่งจาก มหากษัตริย์มาตามล่าโจร น่ากลัวมาก แต่แม่บอกว่า ตอนนี้ไม่มี องคุลิมานแล้วมีแต่อหิงสา แต่นาง ผู้ตามล่าเขาก็ไม่ยอม ในที่สุดแม่ก็บอกว่า เอาชีวิตแม่ไปแทนได้ไหม เห็นไหม โยม เนี่ย พร้อมทุกอย่าง คือไม่อยากให้ฆ่าลูกตัวเองทั้งที่ลูกตัวเองฆ่าคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วเหลือหนึ่งคนจะถึงพันแล้ว โอ้น่ากลัวมากแต่แม่ก็ พร้อมที่จะเสียสละเพื่อ ชีวิตของลูกไหม เพราะฉะนั้น <coughs> ดังที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วว่า คุณสมบัติของพ่อแม่ก็คือ อุ้มไม่หนักเหนื่อยไม่พักรักไม่รวมห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิด ผิดไม่แค้นตายแทนลูก ก็ทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ให้ญาติโยมได้คิดพิจารณา ในวันเกิดของตัวเอง มี คุณโยมคนหนึ่ง <coughs> ชื่อโยม นภาลัยสุวรรณภาดา ท่านโดนเชิญไป งานเลี้ยงวันเกิด ถือว่าเป็นคนสำคัญ อยู่ๆท่านก็ปวด เบาก็ไปเข้าห้องน้ำพอไปห้องน้ำแล้วไปเจอหญิงแก่ๆนั่งอยู่ในห้องน้ำถามว่าว่ายายมาทำอะไร ยายก็บอกว่า ก็มานั่งตรงนี้แหละแล้วยายเป็นใครเขาบอกว่าเป็นเจ้าของ เออเป็นเป็นแม่ของเจ้าของวันเกิดวันนี้ แกเลยสลดใจ ก็เลยเขียนเป็นกลอนแต่งกลอนว่า งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดทรงชีพสิ้นเร่งวันตาย อีกมุมหนึ่งซึ่งเหงาหน้าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆนั่งง่อยและคอยหาย โอ้วันนั้นเป็นวันอันตรายแม่คลอดสายโลหิตแทบเกรงกลัว วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่เจ็บท้องแท้เท่าไหร่ไม่ได้ผล กว่าอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร ฉะไหนจึงเรียกว่าวันเกิด วันผู้ให้เกิด จะประเสริฐกว่าคำอวยพรที่ควรเขียนควรเปลี่ยนมาให้มารดาคุณเป็นสุขจึงถูกแท้ ที่อาตมาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่หมายความว่าอาตมาให้เลิกจัดวันเกิด แต่อาตมาอยากจะบอกว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็น่าคิดเหมือนกัน จัดวันเกิดก็ดีทำประโยชน์แก่สังคม ทำบุญสุนทานอย่างนี้ ก็เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็พระคุณเจ้าก็ได้ทำภัต ภัตกิจเสร็จสิ้นแล้วอาตมาภาพก็ จะพยายาม รวมรักตัดตอนลงให้ได้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ให้คิดพิจารณาในทาง ที่อาตมาภาพได้ยกว่า มาตาปิตุอุปทานัง เอตมังคลมุตตมัง การบำรุงบิดามารดานั้นเป็น มงคลอันสูงสุดก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้เก็บเอาไปคิดพิจารณาดูว่า ทุกวันนี้ เรา ได้ปฏิบัติดีต่อคุณพ่อคุณแม่หรือยัง เขาบอกว่าตอนเราเขาบอกว่า ปริญญาบัตรบ่งบอกถึงความรู้กตัญญูบ่งบอกถึงคุณธรรม อยากให้ลูกหลานดีต้องทำให้ลูกหลานดูอยากให้ลูกหลานดูอยากให้ลูกหลานกตัญญูต้องกตัญญูเป็นแบบอย่าง ตอนเราเป็นเด็กเราร้องไห้หาพ่อหาแม่ เมื่อท่านแก่อย่าให้ พ่อแม่ร้องไห้หา เพราะฉะนั้น ลงโยมก็ลองเอาเก็บเอาไปคิดพิจารณาดูว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่ ทำตัวเองให้สมบูรณ์ อย่างน้อยๆ โยมอย่าทำให้ ท่านเสียใจก็แล้วกัน ถึงเราจะไม่มีเงินทองมากมายทำให้พ่อแม่สบายใจแต่อย่างน้อยๆเราทำให้ท่านมีความสุข ถึงเราไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแต่เราก็เป็นคนดี นี่แหละคือสิ่งปรารถนาของพ่อของแม่ เพราะฉะนั้น ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมัยแก่เวลาจึงขอฝากว่า กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลัก ความดีมีครบถ้วน ทำดีตอบแทนท่านตามสมควร คนดีล้วนใจมั่นกตัญญู ดังที่แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็สมสมัยแก่เวลาท้ายที่สุดนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เดินทางมา ทำบุญในวันนี้ จง ประสบในสิ่งที่เราตั้งใจปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดดังที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงธรรมมาก็สมสมัยแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้